ต้นละเท่าใดครับคู่มือนี่ M สิบหก เฮา
เห็นที่คน
เอ้ย
เอ็มสิบหกตอนเนี้ย
ขายอยู่ที่ต้นละพัน
ตอนนี้ถ้าถ้าตอนเนี้ยมันยัง
ต้นละพัน
มันอยู่ได้โดน
บักทันมันมันเฮ็ดอ่า
ได้ดนปานใด
ปกติบักทันถ้าเฮาเฮาเก็บนี่เก็บเกี่ยวผลผลิตของเฮาแล้วมันบ่นะเฮาเก็บหน่วยแล้ว
ครับ
เฮาสิทำสาวมันทุกปีมันก็สิแตกยอดให้เฮา
พี่น้องครับคันบ่ออกจากบ้านบ่เห็นด่านแดนไกลครับคันบ่ไปร่ำเรียนบ่ค่อยมีความรู้ คันแม่นมีความรู้แล้วแบ่งปันครับพี่น้องครับความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้การเผื่อแผ่และก็การแบ่งปันครับพี่น้องครับสวัสดีครับมื้อนี้ครับหนุ่มโพธิ์ไทร หัวใจมักเกษตรครับเกษตรบ้านๆที่ไม่ธรรมดาครับพี่น้องครับสิพาพี่น้องสุขุสุขคนนะครับมาเบิ่งบยกบรรยากาศครับของการทำการเกษตรนะครับ แบบเขาเอ่นว่าสร้างคลังแหล่งอาหารที่ปลอดภัยไว้ใกล้บ้านตู้เย็นข้างบ้านเกษตรผสมผสานที่ปลอดภัย นะครับของดีดีฟาร์มยโสธรนี่มาเบิ่งบรรยากาศ ของการ ผลิตต้นกล้า นะครับแห่งความดีครับพี่น้องครับ พุทราหลากหลายสายพันธุ์ นี่ครับนี่บรรยากาศโอ้สุดยอดอีหลีครับคำคอยแล้วแรง นะครับแดดลมลมตก เกษตรกรตัวจริงเนี่ยครับผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จดีดีฟาร์มยโสธรสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เน็บไม่ให้จักบาทเนี่ยขอบคุณหลายๆครับโทษนะครับเด้อ ครับขออนุญาตครับอ่าบ่เป็นหยังครับนี่แหละเปื้อนเงินเปื้อนทองเป็นแนวนี่แหละ
โอ้ย มือเปื้อน
อ้าวน้องขออนุญาตแนะนำตัวนะครับ ให้พี่น้องหัวจักกันนิดนึงนะครับ
อ๋อค่ะ
ชื่อว่าจังไหนเนาะ
ชื่อว่าพรค่ะเป็นอ่าลูกอ่าลูกสวนลูกน้องเพิ่นอยู่นี่เนาะอยู่ดีดีฟาร์มยโสค่ะ
ดีดีฟาร์มยโสธร
ค่ะ
ครับน้องพรสวัสดีครับคุณพี่
ค่ะสวัสดีค่ะ
อันนี้น้องยังครับผมขออนุญาตแนะนำตัวนะครับ
โสจ้า
พี่โสเนาะ
จ้า
พี่โสครับพี่ ตอนนี้ ขั้นตอนกำลังเฮ็ดหยังอยู่ครับน้องพรครับพี่โส
คืออันนี้เฮาสิมาอ่า อ่า
ทอดต้นพัน
เพาะต้นหยังนี่
ตอบ อ่าเพาะต้นพันธุ์อ่าบัก บักทันพุทราค่ะ
บัก
พุทรา
บักท่านบ้านเฮาบ่
ค่ะบักทันบักบักทันอ่าขี้นก
พันธุ์ขี้นกนี่หมายถึงว่าบักท่านป่าบ่
แม่นค่ะบักทัน
น้องพร
สมๆบ้านเฮาที่ว่า
อันสมๆมันบ่
แม่นค่ะ
โอ้
ที่อยู่นำไร่นำนาเฮาน่ะค่ะ
นี่บ่ครับ
แม่นค่ะ
ตอนนี้ได้จักต้นแล้วครับนี่
ก็ประมาณ น่าจะน่าจะสองสามร้อยนะ
สองร้อยบ่
สองสามร้อยแล้ว
ค่ะค่ะ
จุดประสงค์เพื่อเฮ็ดหยังครับนี่
อ่าเอาไว้ อ่าเลี้ยงไว้เพราะเพื่อขยายพันธุ์ไปเสียบยอดพันธุ์ดีอะค่ะ
บ่
ค่ะ
อันนี้พันธุ์ตั้งต้น
ค่ะเป็นต้นต้นป่าต้นขี้นก
ต้นป่าต้นขี้นกบักท่าน
ค่ะ ค่ะ
โอ้บัดนี้เฮาได้
บัดทีนี้
แข็งแรงต้นใหญ่แล้ว
ค่ะ
ก็จะเอาไปเสียบต้นพันธุ์ดี
แม่นค่ะ
ต้นพันธุ์ดีบ่ครับนั่น
ค่ะแม่นค่ะ
อันนี้พันธุ์ใดครับนั่น
ตัวนี
น้อง้พรครับ
ตัวนี้อันนี้พันธุ์ใดที่สามรสค่ะ
สามรสก็มี
ค่ะมันมีหลายแม่หลายหลายพันธุ์ค่ะอยู่นี่ค่ะ
อ๋อเอามาเสียบนี่บ่ครับบัดนี้
ค่ะเอามาเสียบ
บ่
ประมาณนี้เนาะ
อ๋อ
คือข้างล่าง
โอ้นี่เพิ่นเสียบมาแล้ว
ค่ะอันนี้คือเสียบมาแล้วคือข้างล่างนี่คือต้นพันธุ์ที่เรากำลังเพาะแบบนี้ค่ะ
โอ้เสียบมาแล้ว ครับ
เราจะเฮ็ดต้นพันธุ์แบบนี้เราจะขยายแบบนี้
ข้างล่างนี่คือต้นพันธุ์ขี้นก
ค่ะแล้วตัวนี้คือกิ่งพันธุ์ดี
โอ้พุทราขี้นก
ค่ะ
ข้างเทิงนี่พันธุ์ดีกิ่งพันธุ์ดี
ค่ะ
อ๋อ ครับ พุทราขี้นกนี่เฮาอันนี้เฮาเพาะได้แล้วนี่คือเฮาเพาะแนวใดครับพี่วิธีการ
เราสิเอาบักทันขี้นกมากระเทาะเปลือก
กระเทาะซะก่อน
เอา ค่ะ
คันปล่อยให้เพิ่นเกิดเองนี่โอ้ยโดนเนาะ
ค่ะแม่นค่ะ กระเทาะแล้วก็เอา
ครับ
มามาบ่มเพาะ
อืมๆๆครับ
ให้มันแตกรากแล้วก็จะเอามาใส่ถาดเพาะอีกรอบหนึ่งค่ะ
อืม จักมื้อครับเพิ่นอยู่ในถาดงอกออกมานี่
นี่จะประมาณน่าสิเดือนได้บ่ประมาณเดือนหนึ่งค่ะ
ประมาณสี่สัปดาห์เนาะอ๋อดนปานใดจังเสียบได้ครับบัดนี้พันธุ์ดีมาเสียบใส่ครับ
น่าจะ หกถึงแปดเดือนมั้ง
หกถึงแปดเดือน
ค่ะค่ะ
ต้นใหญ่แล้วจังเอาพันธุ์ดีมาเสียบใส่
ต้น ค่ะ ค่ะ
อ๋ออ้าวเฮ็ดต่อแล้วเด้อครับเด้อโอ้มื้อนี้ครับพี่น้องอันนี้เฮาก็เพาะใส่นี่กระบะเสียบขึ้นมาแล้ว
ค่ะ นี่ค่ะ
หลังจากที่ประมาณสี่สัปดาห์เนาะ
ค่ะ
แล้วก็เอามาใส่อันอ่า
นี่ค่ะดิน
ถาดเพาะ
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 ค่ะ
ถาดเพาะเพาะใส่แล้วเอามาใส่นั่นนั่นก็
ใส่ถุงถุงเพาะชำอีกรอบหนึ่งค่ะ
ถุงเพาะชำ โอ้ ดินในถุงเพาะชำนี่เฮามีการปรุงดินแนวใดครับน้องพรครับ
มีอ่าหน้าดินนะคะดิน ดินหนึ่งดินค่ะแล้วก็แกบแล้วก็ขี้งัวค่ะมูลงัว
อยู่ในนี่
ค่ะ
โอ้จิ้มเลยนี่ครับพี่น้องคือขนมถ้วยโคกเนาะ
<laughs>
นี่ครับพี่น้องบางท่านป่าพุทราขี้นกเป็นหยังเฮาคือเลือกพุทราขี้นกมาเป็นท่อนพันธุ์ที่เอ่อต้นแม่ครับน้องพร
น่าจะทนทนต่อโรคแล้วก็หากินเก่งค่ะ
อ๋อเพราะเขาเกิดจากเมล็ดพันธุ์
ค่ะ
อืมนี่ครับจิ้มลงมาเลยเฮ็ดนำกันจักคนครับบัดนี้
อยู่นี่ก็มีมื้อนี้มีสองค่ะ
แบ่งหน้าที่กันแนวใดครับผู้หนึ่งอ้ายเป็นสมดินแม่นบ่ครับปรุงดิน
ค่ะ
ทางพุ่นเนาะครับทางพี่ก็เอาเข้าสู่ถุงเพาะชำอืมเสียบลงไปเลยนี่ครับหลังจากคันเฮาเอาไว้จุดใดครับพี่บัดนี้
เอาไว้ข้างหลังนี่ออก
โอ้
ค่ะเลี่ยงเลี่ยงแดดอ่อนซะเกินค่ะเพราะว่าช่วงนี้หน้ามันแดดมันร้อนโพด
ข้างพี่สองร้อยต้น อืมอืมอืม อ๋อ บรรยากาศต้องเป็นแบบ
ค่ะ
ร่มรำไรเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ร่มรำไรนี่ครับแล้วเสียบลงไปเลยหลังจากประมาณแปดเดือนเนาะจังสิเสียบ
ค่ะหกถึงแปดเดือนค่ะ
เสียบยอดเสียบกิ่งได้นะครับต้นหนึ่งเขาเสียบยอดนี่สิว่าเป็นหมากเป็นผลของต้นหมากผลพันธุ์ดีเนี่ยพันธุ์ต่างๆนี่ประมาณจักเดือนครับจึงเป็นหน่วยเป็นลูกได้
บักทันนี่ตามรอบรอบรอบปีอะค่ะถ้าเราแต่งสาวก็เป็นปีค่ะก็จะออกเพราะว่าบักทันปีหนึ่งมันจะออกแค่ชุดเดียว
บัก ฮะ เออ ชุดเดียวเนาะ
ค่ะแม่นค่ะ
เป็นฤดูกาล
ค่ะฤดูกาลก็จะ
อ๋อ
ถ้าแต่งสาวรอบนี้ก็น่าจะประมาณปีใหม่จังซี้ก็จะได้กินหน่วย
โอ
ค่ะ
้สวนเฮาพันธุ์ไหนครับได้รับความนิยมดีคู่มือนี่ครับ
สวนเฮาตอนนี้กำลังมีมีเบอร์
ครับ
M สิบหก ค่ะ
M สิบหก เนาะ
ค่ะ M สิบหก ค่ะ
อู้ที่กำลังยอดฮิตน่ะมันบ่
ค่ะ
M หนึ่งหก
ค่ะ
อืม ปานนี้ครับมีหลายบ่ครับช่วงนี้ M สิบหก เฮา
M สิบหก กำลังขยายอยู่ค่ะ
<laughs> ตึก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 
กำลังขยายค่ะ
กำลังขยาย
ยังบ่ทันหลาย
โอ้ ได้เฮาได้เป็นต้นพันธุ์มาเฮาเพื่อที่จะมาเอ่อขยายผลในการเสียบกิ่งแม่นบ่ครับ
ค่ะ เดี๋ยวเราต้องทากิ่งที่ที่อยู่ในบ้านที่อยู่ที่บ้าน
อ๋อ หลายต้นบ่ครับพี่หัน
ค่ะ ยี่สิบต้น
เอาเป็นต้นใหญ่แม่นบ่
ค่ะ
พร้อมที่จะเสียบแล้วว่าติครับ
ตอนนี้ยังค่ะ ตอนนี้ต้องถ่าซุมนี้ก็
อ๋อ ถ้าซุ่มนี้ก่อนแปดเดือน
ค่ะ ค่ะ
โอ้ นอกจาก M สิบหก มีพันธุ์ใดแน่ครับน้องพร เฮ็ดเวียกแล้วเด้อ คุยไปนำเอาบรรยากาศไปนำ
ฮะ
รถขาวมีบ่อยู่หั่น
หยก หยกขาวมันจะมีน้ำอ้อยของเรามีน้ำอ้อย น้ำน้ำน้ำอ้อยก็มีค่ะ
น้ำอ้อยก็มี
น้ำอ้อย
โอ้น้ำอ้อย หยกขาว
พวกหยกขาว พวกหิมะขาวอย่างเงี้ย
หิมะขาว
ค่ะ
สามรสก็มี
ค่ะ สามรสก็มีเสริมๆมั่ง
อืม ครับ โอ้บรรยากาศ โอ้ น้องพร พี่โสครับเพชรมาจากปีเลยครับนี่
งานนี่บ่ค่ะ
แม่นครับ
พี่เฮาก็เข้ามา บ่ทันถึงปีดอกจ้าน้องพรนั่นมาก่อน
อยู่นี่ อ๋อน้องพร
เข้ามาแต่เริ่มแรก
อ่าจาก
น้องพรมาก่อน
ปีแล้ว
สวนที่นี่เริ่มเข้าปีที่ ปีนี้เขาเริ่มเข้าปีที่จะเริ่มปีที่สามแล้ว
ปีที่สามแล้วเนาะ
ค่ะสองปีผ่านไปแล้ว
โอ้เชี่ยวชาญแล้วครับพี่น้องชำนาญการแล้ว
ค่ะ
เคยเฮ็ดอาชีพหยังมาก่อนครับน้องพร
ก็แต่ก่อนก็รับจ้างค่ะทั่วไปพวกค่ะ
อ๋อทั่วไปเนาะ
แต่ก่อน
อืมเคยเฮ็ดเกษตรมาก่อนบ่
ก็บ่ บ่ บ่ บ่เคย
พอมาเฮ็ดแล้ว ได้ประสบการณ์เพิ่มขึ้นเด้นี่เนาะ
ค่ะแม่นค่ะ ก็เรียนรู้กับมันไป
อืม ได้หยังแหน่ครับผมตั้งแต่การ เพาะเมล็ด
เพาะเมล็ดก็มี อ่า เสียบยอดบ้างเป็นบางเที่ยค่ะ
โอ้
ค่ะ
การเสียบยอด
ค่ะ ก็ดูแลพวกเบื้องต้น
การเสียบยอดการเพาะเมล็ด
พวกต้นพันธุ์อะไรพวกเนี้ยค่ะ ดูแล
เป็นประสบการณ์ตรงเลย
<chuckles> ค่ะ
โอ้บางแน่ครับพี่น้องส่งเสริมอาชีพ อ้าวขั้นตอนต่อไป เอาเมล็ดพันธุ์ลงนี่คือเก่าเนาะ
ค่ะ
อีกแปดเดือนครับพี่น้องจังสิเสียบกิ่งได้ที่เฮาลงไปนี่อัตราการอยู่รอดของเพิ่นเป็นจังไดครับน้องพร
อ่า
มีตายมีหยังเหี่ยวเฉาหยังบ่
มีแต่ว่าบักทันนี่สิบ่หลายค่ะ มันจะทน
อืม
ทนต่อแดดต่อ
เนาะ
ต่อ ต่อแดดมากกว่า
ทนต่อแดดเนาะ
ค่ะ ต่อแดดต่อฝนมากกว่าค่ะบักทัน
อืมๆโรคที่เฮาพบระหว่างเฮาต้นกล้าต้นเบี้ยของการเจริญพันธุ์นี่มีหยังแหน่ครับที่เฮาเห็นนี่
ก็สิมีพวก ส่วนใหญ่ก็จะถ้าอันนี้ก็สิเป็นพวกเชื้อรามั้งคะ
โรคเชื้อราเนาะ
ค่ะ เชื้อรา
เฮาแก้จั่งใดครับปกติ
ก็ ก็จะมีน้ำยาเชื้อราพ่นนำ ช่วยค่ะ
พ่นน้ำ พ่นใบบ่รึพ่น
พ่นใบค่ะ พ่นใบ
อ๋อ
เชื้อราต้อง
นี่ครับโอ้กระบะหนึ่งนี่ได้เป็นโอ้หลายเดะนี่ เนาะเป็นร้อย
บะน้อยร้อยห้าต้น
ร้อยห้าต้นบ่เอื้อย ครับ นี่กระบะหนึ่งร้อยห้าต้น
มีร้อยห้า
อืม ขายต้นพันธุ์ประมาณเท่าใดครับพี่โสครับ
ไอ้สามรถนี่เพิ่นขายอยู่ต้นละร้อย
ต้นละร้อย อืม ร้อยพันหมื่นกระบะหนึ่งเนี่ยเป็นหมื่นนี่นี่ เนาะน้องพรเนาะ
<chuckles> คันเสียบได้
สิบกระบะก็เป็นแสนครับพี่น้องเบิ่งเบิ่งที่ซอยเด้อบัดนี้
เสียบได้
<chuckles>
ครับผมโอ้นี่เนาะอันที่เฮาอันกล้าอัน เตรียม
ค่ะ
เตรียมถุงเพาะชำไว้ เตรียมถุงเพาะชำไว้ว่าดินคือซุ่มดีแต่ครับนี่
ต้องรดน้ำให้มันซุ่ม
น้ำมัน
รถ
ก่อนค่ะ
รถตลอดบ่น้องพร
ค่ะ รดเลยค่ะ
โอ้รถรถไว้ตลอดเลยง่าย
ไว้เวลา ทัดลงมันบ่บ่
มันจังบ่เหี่ยวค่ะ
อืม มือหนึงนี่ได้จักต้นครับนี่
มันก็บอกบ่ได้มันหนังมันก็
บ่ได้เฮ็ดอย่างเดียวค่ะ
มันบ่ได้เฮ็ดอย่างเดียวค่ะ
ทั่วไปเนาะ
ค่ะทั่วไป
แค่แขกไปไทยมาก็ลุกไปต้อนรับ
<laughs> เออ เขาก็ได้ประสบการณ์ชีวิตนะครับพี่น้องอันนี้ก็เออ เลี้ยงไว้ว่าไง เป็นแถวเป็นแถวไว้ นับบ่ครับนี่
บ่บ่ทันได้นับ <laughs>
อืม หลุมลำไรพอดี ง่ายบ่น้องพรเฮ็ดแนวนี่
ก็ ก็ง่ายก็ว่าง่ายยากก็ว่ายากค่ะว่าเราก็
อืม
ก็เรียนรู้กับมันไปอะค่ะ
อืม เบิ่งแหน่ครับพี่น้อง ขั้นตอนการ เอาไปใส่ใน ในหลุมที่เราเอาใส่ไว้นี่คือต้องระมัดระวังส่วนใดสำคัญครับน้องพร
รากค่ะราก
รากมัน
ค่ะแม่นค่ะ
อืมคือบ่ให้รากถูกทำลายเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ต้นกล้า อืมคือสิ่งสำคัญ
ให้รากขาดรากขาดก็สิเหี่ยว
อืมครับ ห้วยในเพิ่นได้มาแต่ไสครับนี่
ในก็มี
ท่านป่าทั่วไปแม่นบ่
ค่ะพันธุ์ป่าทั่วไป
อืม ท่านป่าทั่วไป นำมากระทอเปลือก
มันอยู่ได้โดน
บักทันมันมันเฮ็ดอ่า
ได้ดนปานใด
ปกติบักทันถ้าเราเราเก็บนี่เก็บเกี่ยวผลผลิตของเราแล้วแม่นบ่ล่ะเราเก็บหน่วยแล้ว
ครับ
เราสิทำสาวมันทุกปีมันก็สิแตกยอดให้เรา
เออทำสาวขึ้นอยู่กับการทำสาว
ค่ะแม่นค่ะ ค่ะแม่นค่ะ
ตัดกิ่งแก่งไปเรื่อยๆ
ค่ะ
อืม โอ้ เป็นอาชีพไม้ผลที่ น่าสนใจบ่ครับพี่โสน้องพร
น่าสนใจอยู่
เนาะ อืม นี่นี่สำคัญเนาะนี่เนาะ
ยาว
นี่หากยาวดี
ขนาดต้นน้อยๆ
โอ้นี่ข้อดีของการกล้าที่เป็นเมล็ด แล้วก็เป็นเอ่อเอิ้นว่าต้น ต้นแม่บ่ครับ
ต้นนี้
อ่าต้นแม่ที่เพื่อที่จะเสียบกิ่งพันธุ์ดี นี่ครับคันกล้าเมล็ดกับหากแก้วก็สิหนาแน่นแน่เนาะครับเนาะ หากินได้ ได้ไกลแล้วก็มีความคงทนเนาะ
ค่ะ
อืม นี่ครับ เอาต่อเลยเด้อครับเด้อ นี่มันท่านปลาท่านขี้นกว่าไง เนาะครับเนาะ ท่านขี้นกบ้านเฮานี่ จิ้มแจ่วจิ้มเกลือนี่โอ้ยสุดยอดเด้อเนาะไก่เนาะ แซ่บ แต่ว่าคันบักท่านพันธุ์ดีนะครับเป็นพันธุ์ใหม่พันธุ์เศรษฐกิจนี่ก็
คือจะหวานจะกรอบค่ะแม่นค่ะ
ลูกค้าต้องมีความต้องการที่เพิ่มขึ้น
แม่นค่ะ
อ้าวต้นนี้คือจังกระบะใหญ่กว่ากันครับ อันเดียวกันบ่ฮะ
อันเดียวกันค่ะแต่ว่า
อันเดียวกัน
แต่ว่ากระบะใหญ่มันสิมีแค่ห้าสิบค่ะ
กระบะใหญ่มันก็มันไม่บ่
อืม
ห้าสิบช่อง
หลายก็เลยเอากระบะน้อยมาเสริมค่ะ
อ
แม่นืค่ะ
ม อันนี้คือต้นกล้าเนาะ
ค่ะ
อ้าว ซ้ำไหนออกสู่ตลาดได้ครับนี่หลังจากแปดเดือนพอแล้วเนาะ
ค่ะ
อืม ต้นละเท่าใดครับคุมื้อนี้ M สิบหก เฮา
เอ็มสิบหกเพิ่น
เอื้อย
เอ็มสิบหกตอนเนี้ย
ขายอยู่ที่ต้นละพันเนาะ
ตอนเนี้ยถ้าถ้าตอนเนี้ย
ต้นละพัน
ออกใหม่เนาะ
มันยังยังสูงอยู่
เอ็ม สิบหกแม่นบ่
อ่า
แม่นค่ะ
มันใหม่เนาะ
ค่ะ มันยังยังสูงอยู่
โปรโมชั่นก็สิบ่ทันหลายปานใด
แม่น
แต่ว่าก็ให้พี่น้องคือได้ใช้อ่ากิ่งพันธุ์ดีที่ เกิดจาก เมล็ดพันธุ์ที่คุณภาพของฟาร์มเฮาสวนเฮาเนาะ ครับ ต้นละพัน ตอนนี้คาดว่าที่เฮามีอยู่ในสวนเฮานี่ประมาณเพาะได้จักต้นครับน้องพรครับ
ตอนนั้นเท่าไหร่สองพันห้าบ่
เพิ่นเพิ่นสั่งมา
ตอนนั้นวันนั้นเอามาเท่าไหร่
สองพันห้าร้อยต้น
ที่เราทำไปแล้วสองพันร้อยต้นใช่ไหม
สองพันห้าร้อย ต้นอันนี้หมายถึง
ค่ะ
M สิบหก เป็นบ่ครับ
เอาต้น
อ่ามันก็จะมีหลายๆพันนะค่ะ
อืมๆๆครับ เอ็ม สิบหก นี่คือเบอร์หนึ่งเลย
คือคือคือต้นกล้าแบบเนี้ยค่ะเขาเฮ็ดตอนนี้
ราคา ราคาดี
อ่า น่าจะปีนี้น่าจะประทำประมาณ
อืม
น่าจะเกือบเกือบหมื่นได้ค่ะ
เกือบหมื่นต้น
ค่ะ
มันกำลังสั่งมาอีก
กำลังกำลังกำลังเขาต้อง
เกือบหมื่น
ห้าพัน
เริ่มทยอยเฮ็ดนั่นสิไหมค่ะ
กำลังสิสั่ง
อ๋อหมายถึงต้นละพัน
คือ
หมื่นแสน
คือต้นต้นกล้าค่ะ
ล้าน
ต้นกล้าที่สั่งมาล่ะ
ค่ะ
อืม
ก็สิเอา เอ็ม สิบหก มาเสียบ
มาเสียบใส่เป็นหมื่นต้นว่าไง
ค่ะ กับประมาณนั้นค่ะ
ประมาณว่า
เฉลี่ย
ว่าสิเฮ็ดถึงหมื่นล่ะ
โดยเฉลี่ยค่ะ
โอ้
คือเราต้องเตรียมต้นกล้าไว้อย่างเงี้ยประมาณหมื่นหนึ่งค่ะ
หมื่นต้น อืม
แผนการของ
หมื่น แสนล้าน สิบล้านบ่ได้นี่ ปาด ตรงนี้ครับพี่น้อง อันนี้คือเมล็ดพันธุ์ เกี่ยวกับ ธุรกิจการเกษตรที่เป็นศูนย์ขยายพันธุ์เนาะครับเนาะ
ค่ะ เป็นศูนย์ขยายพันธุ์
พี่โสเนาะน้องพร
ศูนย์ขยายพันธุ์ ศูนย์การเรียนรู้ค่ะ
ศูนย์ขยายพันธุ์ กล้าพันธุ์ไม้
ค่ะ
ดีดีฟาร์ม
ค่ะ
ยโสธร นี่ครับ เนี่ยสูตรแห่งความสำเร็จ เป็นหยังเฮาคือต้องเสียบกิ่งครับน้องพร
เสียบกิ่งก็คือว่าถ้าเสียบกิ่งจากการที่เรา อันนี้เนาะเสียบกิ่งก็คือ ข้อดีก็คือ หนึ่งมันจะมีมีรากแก้วเนาะคะเนาะรากแก้วในการหากิน
อืม ครับ
ค่ะ
อืม
แล้วก็สองเวลาเราเอาไปลงแปลงหรือจั่งใดเนี่ยมันมันจะไปไวกว่ากับ
อืม มันไปไวกว่ากัน
ค่ะแม่ค่ะ
เพราะว่าเนาะ
เพราะว่ามันมี
รากแก้ว
รากแก้วช่วยหากินค่ะ
อ๋อ
มันจะแข็งแรงกว่าค่ะ
อืมครับครับ นี่คือข้อดีว่าไง
ค่ะ
อ่า สำพ่อต้นพันธุ์แต่พ่อแต่แม่นี่คือถ้าเกิดจากเมล็ดพันธุ์นี่ การเจริญเติบโตหรือว่าอายุ ของการเก็บผลผลิตจะโดนเนาะ
ค่ะ
นี่ครับ หลักการประมาณเดียวกัน นี่ครับหลายๆต้นแล้ว โอ้เฮ็ดจนชำนาญแล้วเนาะครับเนาะ ว่าคุณพี่น้องคุณพี่สวัสดีครับ <laughs> โอ้มายามมายาม
ทางพุ่นก็ว่าสิปลูกผักไว้ได้กินบ่ทางพุ่น
สุดยอด ครับผม
เห็น
ปลูกผัก
นี่ครับ
ปลูกผัก
ออร์แกนิก
ออร์แกนิกเพิ่น
ผักออร์แกนิก นี่ครับคือหนึ่งในเกษตรผสมผสานหนึ่งในหันมีบักท่าน นะครับบักซีดา และก็หลากหลาย อ่าฟักทองเงือกสองใจก็มีเนาะครับเนาะ
ฟักทองก็มี ค่ะ เงือกสองใจหลากหลายสายพันธุ์ค่ะ
หลากหลายสายพันธุ์ นะครับ ขออนุญาตน้องพรพี่โซหลายๆ M สิบหก ที่เฮาสั่งมาเนี่ยเป็นต้นลักษณะดีบ่ครับตอนนี้
M สิบหก ยังค่ะ ยังมีอีกอีกไม่ไม่ลักษณะสิคือตอนนี้ยังไม่ยังไม่โตเท่าไหร่ค่ะ
ไม่ลักษณะอย่างนี้ ยังไม่โตเนาะ อ๋อแต่ว่าต้องรอแปดเดือนคือว่าที่ที่ว่าไว้
ค่ะค่ะเราเรามีมันมีอีกสวนหนึ่งอะค่ะที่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 
อืมอืม
ที่เพิ่นอ่าเสียบ M สิบหก ไว้อยู่เพิ่นเลี้ยงไว้อยู่ค่ะ
โอ้อันนั้นก็เอ็มสิบหก
มีกิ่งค่ะ
นี่ก็เสียบเพื่อกัน
ค่ะมีมีมีต้นพันธุ์อีกอีกที่อยู่ในบ้านนะคะ
โอเคครับ
เดี๋ยวถ้ายังไงให้คุณเดือนเพิ่นพาไปชมในบ้านก็ได้ค่ะ
เนาะจังว่ากันเอาวันนี้ขอบคุณ
ค่ะ ค่ะ
น้องพรหลายๆ
ค่ะขอบคุณค่ะ
พาพี่น้องอันนี้คือเอาบรรยากาศของการไอ้หยังก็เฮ็ดต้นกล้าพันธุ์
ค่ะ ค่ะแม่นค่ะ
เพื่อจะเสียบยอดพันธุ์ดี
ค่ะ
ในส่วนของพุทรา ช่องการติดต้องทางการติดต่อขึ้นไว้ที่หน้าจอเนาะ
ค่ะค่ะ
ขอบคุณน้องพร พี่โสหลายๆนะครับวันนี้ที่พาพี่น้องเยี่ยมชมบรรยากาศตรงนี้
ค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
คือต้นกล้าที่เราสิเตรียมเสียบอะค่ะ
ได้จักมือแล้วครับนี่พร
อันนี้ อันนี้น่าจะได้ประมาณสองเดือนบ่
สองเดือนแล้วเนาะ
แม่นค่ะ
โอ้แสดงว่า
สองเดือนหรือสามเดือนประมาณเนี้ยค่ะจากจากเพาะนะคะ
ครับ อันนี้เพาะเนาะ
ค่ะ
แปดเดือนยังเสียบได้ว่าไง
ค่ะให้ต้นมันสมบูรณ์ซะเกิน
อันนี้ฝรั่งขี้นกโอมฝรั่งผวานบักท่านขี้นกคือกันเนาะ
ค่ะ
อู้ นี่ครับ เมล็ดมันเฮาก็เก็บได้จากไร่ปลายนานี่ไอ้ป่าเฮานี่
แม่นค่ะ ค่ะแม่น
ถุงหนึ่งก็ได้เป็นพันเป็นหมื่นพอเนาะ นะครับ พุทราขี้นกพุทราป่านะครับ